How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now.
โอ้ยสวัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวเกมกันแล้วนะผม วันนี้เราจะมารีวิวเกมย้อนยุคกันนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ PES สองพันหกนะผมฉบับ What If What If ว่าถ้าเกิดขึ้นเมื่ออาร์เซนอลได้ดิวปีเตอร์เช็คมานะผมปีเตอร์เช็คมี โอ้ มีหลายคนเลยที่เราเอาเข้ามาอย่างรังสรรค์วิธีพิถีของการมั่วตัวครับ มั่วตัวยังไงเหรอ มั่วซะเละเทะเนี่ย ไม่ ทั้งมีเอ่อใครวะเนี่ย วาเบนโวลนะผมที่เคยอยู่กับอ่ะกูจักเซนกูจักเซนเคยอยู่กับอ่าบาซ่านะผมและปีเตอร์เช็คและแอชลีย์โคด้วยนะผมนั่นแหละครับ คือความอิน คือความปั่นสมองให้คุณได้รู้จักกับหลายคนที่บอกไว้ก่อนเลยว่า คือเป็น What if ของเรานะผมเอ่อช่วงแรกก็เออซ้อมกันก่อนเลยนะผมไงโอ้มีตกอุ้ยมีตกหลายคนนะเทอร์เนอร์เทอร์เนอร์ลูโปลีใครวะนั่นน่ะโอ้โรเซนสกี้ครับแหมฟอร์มดีมาตลอดแต่ฟอร์มตกซะงั้นซ้อมเสร็จแล้วก็คือมาหาระดับเทพเลยนะผมเยอรมันเทพเลยนะผมแล้วก็โอเคขอปิดกล้องไปนึงนะมาไปครับพี่น้องครับอาร์เซนอลพบกับชื่อทีมเดี๋ยวนะขอไปดูก่อน เอส พี วี เอลเลนเซอร์เอลราซอเอลเลนเซอร์วะเออผมผมลืมไปตอนที่เปลี่ยนตัวนะผมผมจะเปลี่ยนตัวอันนี้แหละครับผมแล้วก็ดูฟอร์มด้วยว่าอันไหนฟอร์มดีอันไหนฟอร์มไม่ดีก็ผมต้องเอามาใส่นี่ไงแหละนั่นแหละมดโมซาเดียบี้นะผมตอนเนี้ยผมไม่ใส่มั่วมั่วตัวแล้วนะผมก็ใส่แบบนี้แล้วนะเออจะให้เข้าใจบ้างครับผมว่าผมเปลี่ยนซะมั่วตัวหมดเลยครับผมและนี่ก็คือ What if ของเรา What if ที่สภาพเละเทะตุ๊บเละหมดเลยเนี่ยแอชลีย์โคก็มานะผมสงสัยเอ่อไม่ได้ยินนะถ้าไม่ได้ยินก็ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงเนี้ยร้านข้างๆมาเปิดเพลงไม่รู้มีไม่รู้มีติดลิขสิทธิ์เปล่าเลยแม่งงานเข้างานเข้าก็คือผมใส่หูฟังแม่งเลยเทสเสร็จปุ๊บก็น่าจะพอได้นะ อาบดอโอ้รับเฮ้ยเอ้าพี่ฟ้าเหรอนั้นเข้าทางเลยทีนะอุ้ย <laughs> ฟรีคิกมากเลยเออได้มีมีลุ้นอยู่มีลุ้นดูอ้าวเฮ้ยพอใส่เสื้อสีเขียวนี่คุณนึกถึงเสื้อเสื้อวัตฟอร์ดเลยนี่เล่นมุมดีโอ้โหชนคานยังชน <laughs> นี่ผมเล่นมุมดีนะเล่นมุมดีแล้วมันก็สกัดใครแม่งสกัดวะนั่นงงเลยงงงงงผมงงมากเลย <laughs> งงชิบหายเลยเดี๋ยวเออดีนะยังยังอัดอยู่นึกว่าไม่ได้อัดนึกว่ากดหยุดถ้าเผลอกดหยุดนี่คลิปเราแม่งเปลี่ยนคนละอารมณ์เลยถ้าได้ยินก็หรือถ้าไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยโอ้โหโอ้โหเฉียดไปแล้วมึงแม่ใครเซฟอะปีเตอร์เช็คเหรออ๋อรอยบีวิวเลยปีเตอร์เช็คครับกาลัสแอชลีโคดีดงกูอะไรแฮดโอ้ยมันมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเออนั่นแหละมันอยู่ไกลแหละเออใจเย็นโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาทีมลุ้นอันดับหนึ่งโอ้ยสกัดสกัดทำไมสกัดทำไมแหมสกัดจะรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยว่าใครสกัดแล้วว่าเอ้ยไม่ยะเอ้ยไม่เอ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ล้มอีกแล้วอะไรอีกวะรองเท้าเหรอรองเท้าไม่เป็นเหตุเลยเหรอ What the fuck เอ้าโทษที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 พลาดไปอุ้ยพลาดพลาดเยอะนะพลาดกันเยอะดิโหเอิบ <laughs> มีมีมีคนหนึ่งดิ้นเออมาดิมาดิมีสกัดหรอกมาดิอือหือโอ้ยพี่จะเช็ครับดิแม่งรับได้เว้ยและแม่งโคตรนิ่งด้วยนี่สไตล์แบบนี้ไม่มีหมวกแฮนแฮนอะไรวะไม่รู้อะไม่รู้จักเพราะเวลาอีกสามนาทีรุ่นได้เหรียญเงินเหรียญ จะประจาน ไม่ได้ประจานนะ ยิงโคตรพลาดมาก โอ้โห โอเคนะผม เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผม รอครึ่งเวลาหลังนะผม มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้น มีลุ้นอยู่นะ ถ้าแบบนี้ไม่ ไม่ ไม่น่า work นะ แหละ อุ้ย แบนตองก้าครับ เสมอกับซีดานน่าจะเป็นครึ่งแรกนั่นแหละ อ้าว สองนัดนี้ก็คือ ช่วงเย็นเลย ใช่ไหม น่าจะช่วงนี้แหละ โอเค ได้เขี่ยลูกแล้วเรียบร้อย โอเค วิ่งก่อน อุ้ย อุ้ย ใหม่นะ โอเค เปลี่ยนตัวไปเลย ผมจะเปลี่ยนตัว อ่ะ พอแล้วกดนะผม แล้วกด ต้องกด Position Session ครับผม แล้วเลือกฟอร์มด้วยฟอร์มดีขนาดไหน แล้วกดเลือก อันนี้ครับ ห้ามมั่วตัวนะ เพราะ part ที่แล้วกูมั่วตัวหมดเลยเนี่ย ปีเตอร์เช็ค ได้อยู่ได้อยู่ ฟอร์มแรงสุดๆก็มี อุ้ย โมซาดิบาย แทนลุมเบิร์กได้ โอเค ช่วงเวลาแรกนะผม ผมเปลี่ยนตัวก่อนเลยนะผม เอาลุมเบิร์กออกส่งเป็นโมซาเดียบี้นะผม เหมือนมีเสียงเพลงด้วย ที่ผมได้ยินนะ เปลี่ยนตัวต่อครับ ต่อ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  เปลี่ยนแม่งเลย <laughs> เปลี่ยนทุกคนแหละ ยกเว้น ยกเว้นใครก็ได้แหละ อุ้ย ปีฮอย ฮอยตี้นี่ ใครว่าฮอยตี้ ไม่รู้อะ ไม่รู้จัก แดน เอ่อ มาเป็น อ่ะ ฮอยตี้เปลี่ยนเป็น เจเวโตซินวาครับ คาดว่าฟอร์มดีอยู่แล้วแหละนะครับ เอาเจเวโตซินวาออกส่งเป็นฮอยตี้ครับ ฟอร์มดี ตอนซ้อมนี่ฟอร์มดีจัดๆเลย เออ แล้วมอง แล้วมองว่าง่ายนะ ไม่ต่อการยิงด้วย ไม่ ง่าย ไว อยากแท้ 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 เออ ดีแล้วกู เออ เหมือนการวิ่งเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะ ไม่ใช่เหมือนวิ่ง เฮ้ย หลุด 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 เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้หลุด หลุดเฉย อ่า จุดจอเส้น จุดจอเส้น โอ้โห ลงไปไกลเลยมึง นั้น นั้นมึงดับเป็น คือแบบ ขายทิ้งไหม ลองไหม ลองขายทิ้งไหม ขายทิ้งแม่งเลย โอ้ ก็ดูสีหน้าผม หรือลองดูหน้าผมนะว่า หน้าผม ผมจะเป็นยังไงแหละ ถ้าเห็น พี่น้องอะไรไม่ใช่พี่น้องนี่ เห็นอาร์เซนอลยิงแบบวิวไปวิววิวไปไกลเลย อาร์เซนอล เออ อาทิตย์แล้วที่เอ่อผมกำลังอัดอยู่เนาะก็คือ อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ เนาะเอ้ย อาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ เนาะไม่รู้จะได้ยินเปล่า ถ้าได้ยินก็นั่นแหละแฟนอาร์เซนอลต้องยิ้มแก้มโตแน่นอน แฟนแมนยูด้วยเสียใจด้วยครับผมเวสต์แฮมชนะแมนยูได้ชนะโอ้ย หนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ มันจะ <laughs> หมั่นไส้เลยหมั่นไส้ด้วยผมเปลี่ยนเลยทำไมวะนี่เดี๋ยวผมน่าจะเออถ้าเป็น PES สองพันเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็น What if เนาะพอถึงปีปีสองพันสิบปุ๊บก็คือน่าจะเป็นเอ่อซีซั่นสุดท้ายแหละก่อนที่จะจริงจังกับเอ่อตลาดซื้อขายแบบในปีนั้นๆจริงๆแล้วแหละไม่ใช่แฟนตาซีแล้วนะอุ้ยมีหลุดครับจุบจอร์เซนอุ้ยก็ซับเซนไม่ได้ครับจอกเซนเอออาปาโดจุบจอร์เซนอาเลนแฮสอู้เดี๋ยวนะแมลงวันตอมานู่นนู่นนู่นนี่นั่นอุ้ยยิงแล้วอือหือคือนัดหลังสุดก็คือสองศูนย์ใช่ไหมเนี่ยทีนี้แหละสองศูนย์ สองศูนย์ที่ผมคิดก็คือเหมือนกันเนี่ยถ้าสามศูนย์นี่แหวกไปกว่านั้นอีกนี่โคตรแม่นอ่ะโอ้โหนี่ไงมันเปลี่ยนมาหมดเลยแล้วแม่งไม่รู้จักด้วยทีไม่รู้จักด้วยทีมเนเธอร์แลนด์อ่ะมีแค่ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนกับอาแจกส่วนมากจะเอาเอ่ออาแจกมาอย่างอย่างสตาฟอือหือฮะสงสัยกับวิถีการยิงไกลมากนะว่าแม่งโคตรแหวกแนวขนาดไหนวะน่ะแหวกแนวยังยันนู่นเลยว่ายันผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูจะออกไปทำไมแม่งเอ้ยเนี่ยดูถึงแม้ยิงขนาดแต่ผมก็ยังงงว่ามันยิงได้ไงวะสามศูนย์ครับ อุ้ย มีสไลด์ มีสไลด์อยู่ จุดจอดเส้น จอบเส้น จอบเส้น มาดิ จอบเส้น จอบเส้นก็ยิงสิก็ โอ้ เดี๋ยวไม่เน้นไกล ไม่เน้นไกล มันไม่เน้นไกล มันนั่นไงไงไงอะไร เอ้ย เข้าดิ ใช้ skill boost อ่า skill boost ต้องใช้ท่าอย่างนี้แหละ อุ้ย เอา บอลไปบิน แม่ง บินนู่นเลย โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไอ้ ไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอเคนะครับผม แหม ดีใจทำไมวะ ผมชนะ สามศูนย์ ครับ เอ้ย ศูนย์สาม ดิ ชนะ เอ่อ ลีกจากเนเธอร์แลนด์ได้แล้วนะครับผม โอ้ ปาติโกนย่าครับ หนึ่งศูนย์ ครับ รอสองคู่นี้ก่อน ว่าน่าจะได้มา น่าจะมี เอ่อ อังกฤษสักสองทีมอ่ะ น่าจะเป็นทีมมาจากอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเค ไปปะทะกับลองสเปอร์ครับผม ลองสเปอร์หรือลองสเปกไม่รู้แหละ ร้านที่สามกับสี่เนี่ย ต้องต้องสำคัญแน่นอน ถ้าคิดว่าน่าจะ อุ้ย มัวตัวแล้ว มา เราจะปะทะกับลอมเบิร์ก เออ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน มา มีลุมเบิร์กที่ตึงแล้วแหละ น่าจะเป็นความหวังในที่สุดแล้วแหละ มา โอ้ มีฟอร์มตกสามคน เอ้า เดี๋ยวก่อน ปีเตอร์เช็คเหรอ เช็คฟอร์มตกครับ
Oh! Ew! Dude! What the fuck?
แล้วก็แกรี่ เออ ประเด็นก็คือแกรี่ ปกติไม่ได้ลง ค่อย ค่อยชอบลงอยู่แล้ว แต่ไอแฮป แฮปกับลาเซ่น
What? What the fuck?
ตกเลยเหรอ อาเปเนีย ลุมเบิร์ก โอ้ เดี๋ยว แม่งทั้งชุดเลยด้วยว่ะ โรเซนสกี้ จิบันโตซินวา เยอรมัน โอ้ย ดีขึ้นนะ เสียผู้เล่นตัวจริงของเราเนี่ย อาจจะแหวกแนวไปหน่อย เพราะไม่มีวิเตอร์เช็คครับผม มีแต่เยอรมัน และรวมไปถึงโรเซนสกี้เอามาทำไมวะนั่น โอ้ไม่เอาตัวให้กูดีๆล่ะแม่งเอ้ย โอเคตัวความหวังเอ้ยทุยตัวความหวังครับ มาจะไปให้พี่น้องครับโรสเบิร์ก บี ซี พบกับ อาร์เซนอลเนาะ ในสนามโคนามิสเตเดียมล้วนๆเลยครับ เพราะมันไม่มีไม่มีลิขสิทธิ์สนามคือตั้งแต่ สองพันหกแหละในรุ่น พี เอส พี เนี่ย คือไม่มีสนามสักแอกให้คุณเลือกเลยเหรอ คือสนามเดียวก็คือโคนามิสเตเดียม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ไทยหนึ่งไทยสองไทยอะไรไม่รู้ไม่ เร็วดีเร็วเร็วเร็วเอ้ย ให้ชุดสีเหลืองแล้ว สีเหลืองนี่คุ้นคุ้นหูเลย ไม่ใช่คุ้นหูดิคุ้นตากันดีมากเลยว่าฟอร์มกูตกแน่นอนแล้วไม่ใช่ชัวร์ เอิม อ่า ลุยสไลด์ไปได้ครับผมจุบจอเส้น จุบจอเส้นลูมสเบิร์กครับ ไม่ <laughs> เมื่อกี้ ลอยไปดูลูบินไกลๆอันนี้ไกลสุดเลย ไกลโคตรๆเลยลุมเบิร์ก ฟอร์เดโบส อ่า ไอรัส อุ้ยโดนหัวครับ ไอไม่ใช่มาริโอนะ มาริโอก็คือ นี่ครับ โรเซนสกี้ครับ ตอนซ้อมนี่โคตรห่วยเลย แต่ไม่ห่วยนะมันฟอร์มตกมาเองอะ่ะ เพราะอาการไม่เปลี่ยนตัวเปล่าวะ อ้าวแล้วแม่งเชียร์ด้วยโอ้ my god โอ้ my god จุดจอเส้น แฮ่เนี่ย นี่ครับสไลด์แบบนี้ บอกเลยว่า คำเดียวก็คือ หมดอารมณ์เลย อุ้ย ไปนะ ไม่ได้ว่ะ อุ้ยอาเอสลีโคครับ แหมไปกระชากทำไมวะเนี่ย นี่ ก็เป็นลุมเบิร์ก ลุมเบิร์กบอกว่ามาเดไม่ใช่มาเด คือ มาดิฟอร์มกูตีขึ้นมาแล้วโอ้โหฟอร์มดีแม่งก็ ปัดฟอร์มตกอีกแล้วอ่ะ ไม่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 พอเถอะพอเถอะ ลูกนี้เฉียดไปนิดเดียว ลุมเบิร์กเขารีบร้อนแต่ผมนี่รีบร้อนมากๆเลยเนี่ย เอ๋ปาดาชาฟีฟ่าเฮ้ย ไม่ใช่เนม่า เนม่าก็ตั้งแต่ตอนปีสองพันสิบสามนั่นแหละ สิบสามมีแน่นอนครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะใส่หรือเปล่า ไม่น่าใส่แน่นอน ไม่ได้ใส่แหละ เออ ด้วยความคิดส่วนตัวก็คือ แน่ๆ ไม่น่าจะมาเอามาใส่ครับผม เพราะฉะนั้นคือตั้งแต่ปีสองพันสิบนะครับผม อันนี้ของจริงแล้ว นี่ สไลด์แบบนี้ครับ ไม่น่าล่ะ ทำไมสไลด์แบบแผ่นสภาพอย่างนี้ สภาพแล้วที่เด็ดก็เป็นขนาดนี้ เอาเดียวครับ เอาเดีย เอาเดีย โอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วไม่ไม่ถึงเสียด้วยสิ ลุมเบิร์ก ลุมเบิร์กไม่ได้ เออ โอเค ยังเสมออยู่นะครับผม โรมเบิร์กเนี่ย เป็นน่าจะเป็นทีมออเดอร์นะ ทีมในยุโรปทั่วโลกเลยที่มันเอามาใส่ และบาเยิร์นก็ไม่มีด้วย บาเยิร์นก็คืออยู่กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละ ณ ตอนนั้นก็คือ สองพันสิบหก เนี่ย เบสเนี่ย ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ยูฟ่านะผม ใน ในเนี่ยแหละครับ เราก็เลยใช้ดิวิชั่นหนึ่งนั่นแหละ มาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก งงเลย ยูฟ่าแบบจีนแดงหรือยังไง เออ มาดูคู่นี้เลย ปาติโกลายาครับ คู่หนึ่งศูนย์ดิ เจนจีดานพบกับ แบ็กเชียบลู อันนี้ศูนย์ศูนย์อยู่ก็คือยังเสมออยู่นะ และอีกคู่นึงก็คือยังก็ต้องรออยู่นะครับผม รอให้มันตอนเย็นก่อน เออ เปิดก่อน ผมจะเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะผม เผื่อฟอร์มแม่งจะดีขึ้นมา ฟอร์มดีจะก้าวกระโดดแน่นอน ลุมปีครับ อุ้ย แทนอาบาเดียแน่นี่ อันก็เชิญเลย อาบาเดีย ขอเอา โรเซสกี้ครับ โรเซสกี้ โรเซสกี้ ไทสมี่ ส่งให้ไป ยิงดิ ไม่ยิงเลยเว้ย ไม่ยิง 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 เอ้ย มีการสไลด์ด้วย สเกลเบียด เบียดอะไรวะนั่นนะ อ่า พิธีสงคราม โน่เก่ง ไม่ ไม่เข้า โอ้โห เข้ากันมากเลย เปลี่ยนตัวได้แน่นอนครับ ยิงแบบขนาดนี้ เปลี่ยนตัวครับ แหม แถมมีอาการเซ็งด้วย แล้วไม่แถมแฟนโหด้วย ไม่รู้ว่ามันเอามาทำไมไม่รู้ ขอโทษทีที่แมนยูไม่ได้เอามานะผม หรือไม่ได้เอาใส่เป็น manager นะผมเพราะเคยใส่มานานแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ What if ด้วยนะ เฮ้ย ยิงดิ ยิงไม่ได้ ทำไมฟอร์มมันเหนียวจังวะ ผู้รักษาประตูโคตรเหนียว โอ้โห มาดิ ไม่ไหวละ กูทนไม่ไหวละ ผมทนไม่ไหวละ วุ้ย ไม่เอา อาการแหลกเริ่มมาแล้ว เราเอาดิจโก ใส่ อุ้ย มีเฟรนี่ว่ะ เฟรนี่ได้อยู่ เฟรนี่ได้ดิ อุ้ย ได้ดิ นี่ครับ ลุงเบิร์ก โอ้โห เปลี่ยนตัวครับ เอาเฟรนี่ออก ส่งไปดิโจกูนะครับผม ขอหยุดภาคสักหนึ่งนาที ไม่ได้เว้ย โรเซนสกี้ครับ เหมือนยิงไม่ได้เลยจริงๆ โดนขาครับ แล้วโดนแขนด้วย เปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวไปประจำเลยนะ อ่ะมันมีเยอะนี่ อุ้ยเปลี่ยนได้นี่ งั้นก็เปลี่ยนไปไอ้นี่ตัวนี้เลย กาลาสเนาะ เปลี่ยนตัวครั้งท้ายแล้วผม ถอดกาซิลัสดอทนะผม ส่งเป็นซองบองแล้วผม ฟาเดโบ โบ โบ หนึ่งศูนย์ อ่ะพอเปลี่ยนตัวปุ๊บฟอร์มก็ดีเลย มา ฟอร์มดีแล้ว ฟอร์มดีแล้ว อืม อุ้ย มีกาโตครับ เอา อะไรวะ ติ๊กต็อก เอา มีล้มครับ โอ้ไม่ได้ตั้งใจให้มันล้ม แม่ ไอ้นี่ก็แกล้งอะเนาะ วีรกรรมอันกล้าหาญก็คือแม่งเกิด วีรกรรมแม่งโคตรแกล้งกันชิบหายเลย เกรียนสุดๆ เบิร์กครับ เบิร์ก เบิร์ก เบิร์กที่ เออ ไม่ไหวละ อุ้ย ดีกันแล้วนะ ได้แล้ว ได้แล้ว เหลือสองคน เหลือสองตัวครับ ทางนั้นเขาเอามาเปล่า โอ้ย แม่งลูกชิปอีกแล้ว โอ้ย ลูกชิปอีกแล้ว ใครสั่งให้สอนให้เอาลูกชิปมาวะนั่นน่ะ เออ ปลอบใจก่อน ปลอบใจด้วย มา โอ้ ไม่ไหวละ โอ้ โบนัส เออ โบนัสเอาไปเลย เอาไปเตะเลย แม่ โอเคนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับ โอ้ย ไม่ไหวละ เราเช็คฟอร์มก่อนว่า ฟอร์มเขาดีขนาดไหน โอ้ มีซ้อมเยอะนะ เยเรมัน โอ้ เยอะเลย ดูซิว่าใครเขาฟอร์มตกกว่ากัน อาชีโค ปกติแล้วแหละ คุปจอเส้น ดูซี่ กาซี่ โปง เรียบี้ ใครฟอร์มตกสุดวะ เอ้ย ไม่มีฟอร์มตกเลยเหรอวะ เฮ้ย แหวกอะเนี่ย เออ ลองมาดู transfer กัน ชัวร์ อุ้ย ยี่สิบหกนาที โอเคนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็รอ รอตอนเวลาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็ อ่า พอผ่านไอ้นี่ไปแล้วก็ น่าจะ สิบแปดนาฬิกาเนอะผม เจอกันอันในนี้เลยครับผม ใน PES สองพันหกนะผม เรายังไม่ได้ต่อนะผม เดี๋ยวนี้ผมขอต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม คลิปใหม่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ และวันหยุด สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับผม เย่